สบายดีพี่น้องมื้อนี้แม่น้องสิงห์สิ พาพี่พาน้องมาเบิ่ง กับข้าวกับน้ำเนาะมื้อเช้านี่แม่น้องสิงห์ไปตลาด อันดับแรกเราเผิกไว้แล้วเนาะ เฮ็ดนางฟ้าพี่น้อง กะสีเถาๆนั่นแหละเอามานึ่งกิน <laughs> เพิ่นใส่ถุงไว้เนาะพี่น้อง โลหนึ่งพี่น้องหกสิบบาท ผักหอมลาบเนาะพี่น้องบ้าน บ้านแม่น้องสิงห์สิเอิ้นผักหอมผักเสริมพี่น้องอยู่พี่เพิ่นเอิ้นสะระแหน่เนาะ หอมเสริมพี่น้อง อันนี้ยี่เศร้าบาทพี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้องว่าแต่ละ แต่ละเทื่อไปซื้อนี่เบิดหลายจำใด อันนี้ เครื่องยำขนมจีนเนาะพี่น้อง ผักก็สิแพงๆเนาะพี่น้อง เด้อแต่ว่าสะออน แต่ว่าเราก็ยังโชคดีอยู่เนาะอยู่ประเทศไทยอยากกินหยังก็ได้กินถึงว่าสิแพงก็พอได้กินเนาะพี่น้อง มีถั่วมีใบบัวบก เอาละสิบบาทเก้าบาทเนาะพี่น้องนี่เพิ่น ในเก้าบาทป้าเอาน้ำสิบบาท มักนาวก็แถมให้เด้อพี่น้อง แขก วี ไอ พี ไว้ลูกค้า วี ไอ พี อันนี้ อันนี้ก็สิบบาทพี่น้อง อันมักถั่วพูบ้านเฮาเนาะ หมูยออุบลบ่ทันละเคยกินพี่น้อง อันยี่ห้อนี่ ข้าวปุ้นนะพี่น้อง ขนมจีน หนึ่งเข่ง โอ้พี่น้องยังบ่จบเด้อยังบ่จบ นี่ผักติ๋ว มาแกงใส่เห็ดก็ได้พี่น้อง ผักติ๋วกำละสิบบาทพี่น้อง นี่ผักติ๋วกินกับป่นกินกับลาบแกงใส่เห็ดก็ได้เนาะพี่น้อง อันนี้สิว่าเว้าบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเนาะบ้านแม่น้องสิงห์เอิ้นผักกาดตด <laughs> เนาะสร้างเอิ้นว่า เพิ่นเอิ้นผักกาดหินเนาะพี่น้องบ้านเฮาเอิ้นผักกาดตด แต่ละท้องถิ่นก็บ่คือกันเนาะพี่น้อง ผักชีอันนี้พี่น้องผักชีแพงพี่น้องกำละเศร้าบาทผักชีแพง นี่นี่นี่พี่น้อง กินกับลาบกินกับลาบแซ่บหลาย อันนี้ก็สิบบาทพี่น้อง อันนี้กำละสิบบาท มะกอกน้ำเนาะพี่น้องบ้านแม่น้องสิงเอิ้นผักกอกน้ำมะกอกน้ำ แต่บ้านอื่นนะ จังหวัดอื่นเนาะ อันนี้ ผักสไลด์เลยพี่น้อง ผักสไลด์อุ้ย มีลูกน้ำ ยอดผักสไลด์เนาะอันนี้ก็กำละสิบบาท โอ้ โอ้เพิ่นเอามารวมกันเนาะ อุ้ยมีลูกน้ำพี่น้อง กำละสิบบาทเนาะพี่น้องพอกินอยู่เด้ อีกเศร้าบาทเนาะ มะเขือนี่ก็เศร้าบาทได้จักหน่วยสอง หก ก็ได้แปดหน่วยเศร้าบาท มะพริก นี่ ผักขาดพี่น้อง อ่อมใส่ปลาดุกอ่อมใส่กบบ้านเฮาโอ้ที่สุดนี่นี่นี่ คู่กันเนาะพี่น้องผักสไลด์ผักขาด เข้ากันค่ะขนาดอันนี้ก็มักแห้งเลยพี่น้องเบิดสามกำ เบิดสาม ผักไก่ผักไก่เบิ้ลสอง ผักติ๋วเบิ้ลสองนะ ของโปรดพี่น้อง ข้าวเม่าเอาไว้อมไม้ปีนะพี่น้องเศร้าบาท กิน พอหาอยากเนาะเอาไว้อมพี่น้องอมเอาซะบ่เอิ้นว่ากิน เบิดแล้วเนาะพี่น้องผัก โอ้ยังบ่เบิดพี่น้องยังบ่เบิดผัก อันนี้บ่ได้ซื้อมาพี่น้อง เพิ่นเก็บมาผัก เพิ่นเก็บมาผักพี่น้อง คุณตาเก็บมาผัก อันนี้ใบผงชูรส กินแซ่บคักขนาดพี่น้อง รายการที่ซื้อมานี่พี่น้อง โอ้เครื่องยำขนมจีนยังบ่เบิดเลยพี่น้องมีอกไก่ มีอกไก่ อันนี้ ก๋วยเตี๋ยวไก่พี่น้อง แซ่บที่สุดในปัตตภี โอ้ยมันฮ้อนเลยเนาะพี่น้อง มันฮ้อนแล้วเพิ่นเอา เพิ่นเอาผักใส่กับอัน ผักหยบไปเลยพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง แซ่บที่สุด ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระพี่น้อง ให้เบิ่งเบิดพี่น้องมื้อนี้กินหยัง ผักครึ่งกะละมัง <laughs> ตั้งใจพี่น้องตั้งใจอยากให้เบิ่ง อันนี้ เนื้อพี่น้องเนื้อสามโล มีเนื้อเศษเนี่ยมี ตั้งใจไปตลาดไกลนะพี่น้อง ซื้อเนื้อสามโลครึ่งมา เดี๋ยวไปเขาตู้เย็นเลยพี่น้องยังบ่มีเวลากินเนาะ กาเบิดเท่านี้แหละพี่น้อง รีวิวให้พี่ให้น้องเบิ่งว่าเฮากินผักหยัง <laughs> โพดพี่น้องจะเบิ่งดูเบิ่งดูจะเบิ่งดู โพดโพ ก่อนจะไปหับส้มก็ฝากกดไลค์กดแชร์แม่นางสิงห์เด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังแรงใจเนาะ เบิ่งผักเบิ่งหมี่ที่เฮากินกันเนาะ เป็นผักหลักๆที่ว่ามักกินเนาะพี่น้อง ผักบ้านเฮา ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องสิงห์หน่อยเด้อพี่น้องปองปายเบิดสุขุสุคน ขอบคุณหลายๆสบายดีเนาะสบายดีเบิดสุขุสุคนอยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องทางใดก็ดูแลสุขภาพตัวเอง เป็นกำลังเอิกกำลังใจให้กันตลอดไปนะพี่น้อง